ค่ะสวัสดีค่ะคุณเพื่อนๆมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะกับช่อง Kanlayapha Madam นะคะจากคลิปที่แล้วนะคะคุณนกได้พาทุกท่านนะคะไปเที่ยวทะเลนะคะริมทะเลนะคะซึ่งเต็มไปด้วยความเป็นธรรมชาติสวยงามนะคะแล้วก็น้ำทะเลนะคะแล้วก็ชายหาดนะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะน้ำทะเลใสสะอาดนะคะตอนนี้คุณนกก็หลังจากที่ ลามาจาก ริมทะเลนะคะริมทะเล ลาธรรมชาติที่สวยงามของริมทะเลแล้วนะคะคุณนกก็ กำลังจะพาทุกท่านนะคะมาเที่ยวน้ำตกนะคะ ไปดูกันเลยค่ะว่า น้ำตกของประเทศสวีเดนนั้นจะสวยงามขนาดไหนนะคะเบื้องหลังของคุณนกนะคะก็จะเป็นน้ำตกเป็นทางลงน้ำตกนะคะน้ำตกนี่เป็นบริเวณกว้างใหญ่เลยนะคะแต่ว่าคุณนกคงไม่สามารถที่จะพาทุกท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ไปชมได้ทุกๆจุดนะคะก็คงจะพาชมจุดนี้นะคะจุดแรกนะคะถ้าคุณนกพอมีเวลาคุณนกก็จะพาไปพาชมหลายๆจุดเลยนะคะเพราะว่าน้ำตกนี่ใหญ่โตมากๆเลยนะคะมันมีหลายจุดเลยนะคะที่จะทำที่จะให้นักท่องเที่ยวนะคะไปชม ทิวทัศน์ทัศนียภาพอันสวยงามธรรมชาติอันสวยงามนะคะติดตามคุณนกเลยค่ะเราจะไปกันเดี๋ยวนี้เลยค่ะคุณเพื่อนๆ อันนี้ก็คือบริเวณ รอบๆนะคะ ค่ะคุณนกจะพาทุกท่านลงไปน้ำตกกันเลยค่ะ ได้ยินเสียงน้ำตกแล้วใช่ไหมคะ ทางค่อนข้างที่จะลาดชันนะคะเดี๋ยวคุณนกจะให้ดูทางลงนะคะให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ ค่ะ บันไดลงน้ำตกนะคะ เบื้องหน้านะคะก็จะเป็นน้ำตกนะคะ อันนี้ทางลงนะคะคุณนกก็ต้องระวังหน่อยนะคะคุณเพื่อนๆ เรากำลังลงไปน้ำตกกันค่ะ อันนี้คือบริเวณรอบๆนะคะ เรากำลังลงกันค่ะ พาเพื่อนๆไปสู่น้ำตกค่ะ น้ำตกของประเทศสวีเดนค่ะคุณนกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆนับว่าครั้งนี้นะคะ อาจจะเป็นครั้งที่สองหรือครั้งที่สามก็ได้นะคะที่ คุณนกได้มาเห็นน้ำตกนะคะ สวยงามมากๆเลย บรรยากาศค่อนข้างที่จะเย็นมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรา ลงไปดูด้านล่างกันเลยนะคะ ไปชมทัศนียภาพของน้ำตกนะคะความสวยงามความเป็นธรรมชาตินะคะ ว่าจะสวยงามขนาดไหนเดี๋ยวคุณนกจะพาทุกท่านนะคะ ไปชมกันอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ทางลงค่อนข้างลาดชันนะคะ คุณนกก็ต้องระวังนะคะ ค่ะ ตอนนี้คุณนกลงมาถึงด้านล่างแล้วนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆดูเลยนะคะ เบื้องหลังนะคะ เป็นน้ำตก น้ำตกใหญ่มากๆเลยค่ะ โอ้โห คุณนกเสียดายจริงๆ แต่ว่า weather นะคะ อากาศไม่ให้ ไม่เต็มใจนะคะ ถ้าอากาศเต็มใจนะคะ แสงแดดร้อนเจิดจ้า คุณนกก็คงจะได้เล่นน้ำ คงจะได้บ่อด้าแล้วนะคะ นี่ไม่ได้เลย สวยงามมากๆเลยค่ะ คุณเพื่อนๆ โอ้โห สุดยอดเลยน้ำตกของประเทศสวีเดนค่ะ สวยงามมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ โอ้โห number one สวยมากเลยค่ะ แล้วก็น้ำตกค่อนข้างที่จะไหลแรงมากๆเลยนะคะ ไหลแรงมากๆค่ะ โอ้โห เพื่อนๆคะสวยงามมากๆเลยค่ะ น้ำตกสวีเดน ค่ะ นี่คือน้ำตกสวีเดนนะคะ ชื่อน้ำตกอะไรเดี๋ยวคุณนกจะเขียนบอกใต้คลิปอีกทีนะคะ
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts Running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
ค่ะคุณเพื่อนๆคะตอนนี้คุณนกนั่งอยู่ ริมน้ำตกนะคะ น้ำตกมีชื่อว่า Dalälven ถ้าคุณนกพูดชื่อผิดก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ก็จะพูดเสียงดังๆนะคะ เพราะว่าน้ำตกที่แห่งนี้นะคะ ค่อนข้างที่จะ ไหลแรงมากๆเลยนะคะ แล้วก็เสียงดังมากๆเลยนะคะ คุณนกก็เลย ต้องพูดเสียงดังๆนะคะ เพื่อให้กับพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ได้ยินนะคะ คุณนกนั่งอยู่ ริมน้ำตก Dalälven นะคะ ก็เป็นน้ำตกที่ใหญ่มากๆเลยนะคะ มีพื้นที่กว้างขวาง เพราะน้ำตกนี้เขาใช้สำหรับการปั่นไฟฟ้านะคะ ซึ่ง ก็จะมี เขาเรียกอะไรโรงงานนะคะ ปั่นอยู่ ด้าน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 ทางซ้ายมือของคุณนกนะคะ คุณนกก็ได้ ทำถ่ายทำให้ดูตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะคะ ตอนนี้คุณนก ก็จะมานั่งพูดคุยกันนะคะว่าประเทศสวีเดนนะคะเขาก็มีน้ำตกเหมือนกันนะคะ และน้ำตกค่อนข้างที่จะใหญ่นะคะ แล้วก็มีโขดหินสวยงามมากๆเลยนะคะ คุณนก จะเข้าไปด้านในไม่ได้นะคะ ทุกท่านเห็นเลยใช่ไหมโขดหินที่ติดกับชายน้ำนะคะ ชายน้ำตกนะคะ คุณนกได้นั่งได้แค่นี้นะคะ จะเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขามีป้ายบอกว่าห้ามลงไปนะคะ เพราะบางทีนะคะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ สถานีที่เขาทำเกี่ยวกับ การปั่นกระแสไฟการทำการทำไฟฟ้านะคะเขาใช้น้ำในการปั่นปั่นเป็นกระแสไฟนะคะเขาจะปล่อยน้ำนะคะ ที่เขากั้นไว้อยู่นะคะ น้ำมันจะล้นเขาจะปล่อยน้ำมานะคะ แล้วก็เวลาเขาปล่อยน้ำมามันก็จะเต็มตลิ่งนี้เลยค่ะเขาก็เลยป้องกันไม่ให้นักท่องเที่ยวนะคะ ลงไปถึงชายน้ำนะคะ ให้นั่งอยู่บนโขดหินนี้นะคะ เวลาเขาปล่อยน้ำน้ำมันจะเปี่ยมสูงขึ้นมาถึงขนาดนี้เลยค่ะเขาก็เลยต้องมีป้ายเตือนไม่ให้นักท่องเที่ยวลงไป เมื่อสักครู่คุณนกก็หลงลงไปนะคะ ก็พอดีบอดี้การ์ดนะคะ วิ่งมาบอกว่าเขาตกใจหมดเลยนะคะเห็นเห็นคุณนกลงไปเขาบอกว่าคุณนกลงไปไม่ได้ มันอันตราย อืมเขามีป้ายบอกนะคะ เราฝ่าฝืนไม่ได้นะคะ เพราะว่ากฎหมายของเขาแรงเขาก็เล่าให้คุณนกฟังว่าไม่สามารถที่จะลงไปถึงชายน้ำได้นะคะ อยู่แค่ริมตลิ่งนี้นะคะ เพราะว่าเวลาเขาปล่อยกระแสน้ำมานะคะ กระแสน้ำที่เขาใช้ปั่นไฟนะคะ มันก็จะท่วมถึงนี้เลยนะคะ เพราะป้องกันอันตรายสำหรับนักท่องเที่ยวนะคะ มันก็นี่คือความระมัดระวังนะคะ ของประเทศสวีเดนนะคะ เขาจะคำนึงถึงความปลอดภัยของพลเมืองของเขาและก็นักท่องเที่ยวนะคะ คุณนกก็เลยต้องมา นั่งพูดคุยตรงนี้นะคะ ก็เป็นสถานที่ร่มรื่นนะคะ เป็นสถานที่ที่น่าท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะคะ วันนี้นะคะ คุณนกรู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มาทำคลิปวิดีโอ สู่ช่อง Kanlayapha นะคะ สู่สาธารณชน คุณนกได้ทำคลิปแล้วนะคะ คลิปแรกก็ไปพาทุกท่านไปที่ ริมชายทะเลนะคะ ตั้งใจที่จะไปเล่นน้ำนะคะ แต่ก็ไม่สามารถที่จะเล่นได้นะคะ เพราะว่าน้ำมันมีพิษนะคะ น้ำเป็นพิษนะคะ คุณนกก็ไม่ทราบมันเปื้อน มันเปื้อน มัน ปนเปื้อนอะไรนะคะ เขาจะมีป้ายเขียนบอกว่าห้ามเล่นน้ำนะคะ คุณนกก็เลยมา มา แหล่งที่สองก็มาเจอทะเลทะเลนะคะ เป็นสถานที่สวยงามมากๆเลยนะ คลิปที่สองนะคะ ทะเลสวยมากก็โชว์เพื่อนแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิปที่สามก็พามาเที่ยวน้ำตกนะคะ คุณนกไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าประเทศสวีเดนจะมีน้ำตกใหญ่โตขนาดนี้นะคะ แล้วก็สวยงามเป็นธรรมชาติมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ คุณนกรู้สึกภาคภูมิใจมากๆเลยนะคะ ที่วันนี้นะคะ คุณนกได้พา พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ มาท่องเที่ยว ยังน้ำตกนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ก็เลยมานั่งพูดคุยกันเนาะว่า พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่นะคะ อยากทราบความเป็นมานะคะ ว่าประเทศสวีเดนเขาเป็นอย่างไรป่าไม้ ป่าเห็ดเขาเป็นอย่างไร สถานที่ท่องเที่ยวเขาเป็นอย่างไรนะคะ ความเป็นอยู่ของเขาเป็นอย่างไร ทัศนียภาพธรรมชาติของเขาสวยงามขนาดไหน และเขามีน้ำตกหรือเปล่าวันนี้คุณนกก็พาทุกท่านมาแล้วนะคะ นอกจากจะมีน้ำตกก็ยังมีชายชายทะเลที่สวยงามอีกนะคะ ตามต้นคลิปที่คุณนกโชว์เลยนะคะ ตั้งแต่คลิปคลิปแรกเลยนะ เอาวันนี้คุณนกสามารถ ทำคลิป ถึงได้ถึงสามคลิปแล้วค่ะ ก็ถ้าวันนี้ถ้ามีโอกาสทำคลิปต่ออีกก็จะทำนะคะ ตอนนี้ก็อยู่น้ำตกเนาะ คุณนกอยากจะใช้เวลาอยู่ในน้ำตกนี้นานๆนะคะ ก็จะใช้เวลาช่วงนี้นะคะ พูดคุยกับทุกท่านนะคะ พลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะ ขอโทษนะคะ คุณนกต้อง เลื่อนนะคะ คุณนกจะได้นั่งพูดคุยกับทุกท่านได้อย่างสบายนะคะ รู้สึกร่มรื่นมากเลยนะคะ คุณนกคิดว่าทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามคุณนกอยู่ ก็คงจะได้ยินเสียงของคุณนกนะคะ เปิดหมวกแล้วนะคะ เบื้องหลังนะคะ ก็จะเป็นน้ำตกนะคะ แต่คุณนก ไม่สามารถที่จะเล่นน้ำได้นะคะ เพราะว่า อากาศมันมืดครึ้มหมดเลยค่ะ แต่คุณนก ได้เช็ค เช็คอากาศแล้วนะคะ เขาบอกว่าวันนี้นะอากาศจะสดชื่นแจ่มใสจะ มีแสงแดดเจิดจ้าแต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่เลยมันครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆคุณนกไม่สามารถที่จะเล่นน้ำที่ทะเลได้นะคะ แต่ก็ ถือว่าคุ้มนะคะวันนี้นะคะได้พาทุกท่านนะคะที่ ต้องการที่จะทราบนะคะ ทราบอยากจะ เรียนรู้ว่าประเทศสวีเดนเป็นอย่างไรนะคะคุณนกก็พาทุกท่านนะคะ มากันแล้วนะคะมาชมชายทะเล สองชายทะเลเลยนะคะ แต่ละชายทะเลนะคะมันก็จะแตกต่างกัน แล้วนี่ก็พามาชมน้ำตกนะคะ ซึ่งสวยงามมากๆเลยค่ะคุณเพื่อนๆ ค่ะก็คงคิดว่า คงจะถึงเวลาแล้วเนาะ คุณนก ค่ะก็คงจะถึงเวลาแล้วนะคะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจนะคะที่พาพลัง เอฟ ซี ของคุณนกนะคะมา ท่องเที่ยวนะคะ ไม่ว่าคุณนกจะไปที่ไหนพลัง เอฟ ซี นะคะก็จะตามติดตามไปด้วยนะคะ เรามารู้จักประเทศสวีเดน เหมือนอย่างที่คุณนกกำลัง เริ่มจะเรียนรู้ประเทศสวีเดนนะคะคุณนกอย่างที่นกคุณนกบอกเลยใช่ไหมว่าคุณนกไม่คิดว่าประเทศสวีเดนจะมีน้ำตกได้สวยงามขนาดนี้นะคะและน้ำตกใหญ่โตมากๆเลยนะคะสามารถที่จะปั่นกระแสไฟฟ้าได้เลยนะคะ ค่ะ ด้านหลังนะคะ ทุกท่านเห็นใช่ไหมเป็นตึกนะคะตึกสีน้ำตาลนั่นแหละค่ะคือโรงงานอืมเขาเรียกอะไรนะ โรงไฟฟ้านะคะโรงปั่นกระแสไฟฟ้านะคะ เดี๋ยวคุณนกปรับกล้องนิดนึงให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะเห็นไหมใช่ไหมคะ ดูดูตามมือของคุณนกนะคะ นั่นแหละค่ะตรงไปเลยนะคะนั่นคือ โรงไฟฟ้านะคะก็ปั่นแสไฟฟ้านะคะซึ่งใช้พลังงานของน้ำนะคะน้ำตกนะคะ ทุกท่านเห็นแล้วใช่ไหมคะอืม โอเคค่ะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคุณนกต้องขอขอบคุณทุกทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมและฟังช่อง Kanlayapha Madam จนจบคลิปนะคะเมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมดูโฆษณาให้กับคุณนกด้วยนะคะตอนนี้ช่องของคุณนกนะคะ มีโฆษณาเข้าแล้วนะคะโฆษณาโฆษณานะคะก็ จะใช้เวลาไม่เกินหนึ่งนาทีนะคะ ขอให้อุดหนุนคุณนกนะคะถ้ารักคุณนกรัก รอยยิ้ม ก็ช่วยดูโฆษณาด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะถ้าคุณนกพูดผิดพลาดหรือใช้คำพูดที่มันไม่สละสวยใช้คำพูดที่มันไม่ถูกต้องต้องขอโทษขออภัยทุกท่านด้วยนะคะสำหรับคลิปคลิปนี้นะคะคุณนกต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ